สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft LuckyBlockWars นะครับในการ Let's Play Minigame เย้โอเคครับเข้ามาในเกมแล้วนะครับเราก็ต้องหาสิ่งนำโชคของเราหรือเปล่าก็ไม่ค่อยแน่ใจโอ้สุดยอดอู้ โอเคนะครับสำหรับบางคนที่อาจจะสงสัยอีกแล้วนะครับบอกว่าผมบางที่ผมไม่สงสัยนะครับก็ผมอยาก บอกไปก่อนนะว่าใครนะครับที่สงสัยว่าทำไม texture pack ผมเปลี่ยนนะครับ นี้ผมไม่อยากเปลี่ยนเลยนะครับวู้สุดยอดโอเค แล้วก็จะหยุดเรื่อง texture pack ไว้เท่านี้นะมาเล่นในกับ Lucky Block นะครับมาดิ โอเคครับได้ของดีมาแล้วครับทุบเลยครับ ง้ออย่างเม่แบบใส่เลยครับ หล่อหน้าตาใช้ได้อยู่นี่ครับเอ้ยจะ อุ้ยหมูขออาหารนะครับขออาหารนะครับขาดแคลนอาหารมากครับขอบคุณครับ เอามาครับ เนี่ยของดีเยอะครับรอบนี้ครับถือว่าโชคดีกันพอตัวนะครับอาจจะ แต่มันรู้สึกเพื่อนบ้านของผมรู้สึกไม่ค่อย happy สักเท่าไหร่นะครับเมื่อเขาไม่ happy นะผมก็จะ happy นะครับ เนี่ย happy กันเลยทีเดียวนะครับไอ้สองนะครับกินเนื้อเพื่อความสุขภาพนะครับเนื้อดิบด้วยนะครับเป็นซาบะหรือเปล่าไม่ใช่ซาบะมันย่างแล้วโอเค โอเคมีใครอยู่ไหมอ๋อนั่นคือเพื่อนนะครับเพื่อนบ้านนะครับ คือผมอยากมีอะไรจะบอกครับผมขาด lucky block อะ lucky block ผมหายครับ หายไปหมดเลยครับ โหไม่โดนว่ะ อุ้ย ไม่แม่นว่ะ โอ้โหหลบได้ทุกเม็ดเขาไม่รู้ อ้าวเวรละเราไปตีเขามากเกินโอเคไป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 เขาไม่เห็นหรอกโอ้โห เมฟนะครับ โอเคเมื่อกี้ผมไปยิงสามารถระเบิดของที่ผมจะได้หรือเปล่าวะ อย่านะเว้ย ขอร้อง I said sorry เอ๊ะ sorry sorry ฉันขอโทษที่ยิงของไปเลยนะแต่ไม่ได้ขอโทษที่ยิงเธอเลยนะ เมื่อกี้เห็นไกลๆเขาเป็น skin ผู้หญิงเนี่ยแต่ คนเล่นเป็นผู้ชายหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ โอเคได้ของเขามานะครับเข็มทิศดูก่อนครับ เขาน่าจะอยู่ตรงกลางกันหมดแล้วนะครับลองปล้นของเขาก่อน เฮ้ยวาจ้า อู้เกือบได้กินนะครับ น่าสงสารเขานะครับได้ bedrock เหมือนผมเลยเนี่ย มาแกเป็นตัวอะไรมา อีกแล้วล่ะ super sheep ครับ ไม่เร็วไม่เร็ว เอาไหนเดี๋ยวไฟคงไม่ได้ใช้หรอก แกไม่ได้ทุบอะไรอีกไหม หมดแค่นี้เหรอได้ข่าวว่าแกตีบล็อกไม้โอ้โหบล็อกไม้อย่างเยอะครับ เนี่ยแหละที่ผมต้องการเพราะผมขี้เกียจขุดเอง ขอบคุณครับ <laughs> ทำไมชั่วร้ายอะ วู้ผมเจอพวกอีกพวกหนึ่งแล้วครับถือว่าจะเป็นเพื่อนร่วม อุ้ยเวลาอย่าให้เขาเห็นครับอย่าให้เขาเห็นครับทำไมว่าเราหลบกัน แบบนึงไปนึงเกือบโอ้โห เห็นละ เห็นเขาแล้วเขาอยู่ไหน สวัสดีครับเพื่อนบ้านครับแสนดีครับ เฮ้ยจอบ โอ้โหหลบได้หมดนะ เราจะต่อไปหาเขาดีไหมเนาะ ฮ่อฮ่อ อ้าวเล็งอะไรเหรอ หวัดดีจ้า พอดีผมต้องการของอยู่พอดีเนี่ย หวัดดี โอ้ไม้นี่มันแข็งจริงๆเลยนั่นเนี่ย จบ นั่นแหละ นี่ถ้าเขาขุดได้เราได้ไอพวกตัวนั้นในคลิปผมนี่เฮฮาน่าดูนี่ครับปาร์ตี้เลย ต้องยื่นไปนิดนึงครับเพื่อช่วยทักษะในการโน้มน้าวจิตใจนี่ไว้เขาออกมาสักทีนี่ครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมองขวามองซ้ายนะครับตรงเกาะด้านข้างเนี่ยถ้าเราต่อไปอย่างนั้นได้เราก็จะสามารถไป เฮ้ยนี่เราที่ถ้าเราสู้โดยตรงไม่ชนะเขาแน่ครับ เอาแอปเปิลทองมาก่อน โอเคแล้วมีตัวยื่นไปแล้วครับ ยิงมั่วๆนะครับ นั่นแหละจบครับน้ำมาเรียบร้อย safety ของผมครับ ต่อไป คือ squid ครับ ไม่สามารถใช้ที่นี่ได้ครับไม่งั้นผมอาจจะเละเองได้ งั้นก็ ยิงเข้ากันเถอะครับ อาจจะเปล่า อันเดียวไม่ได้ไม่ได้ครับ สอง ถ้าทางจะไม่สะเทือนครับ ต้องลองเสี่ยงกับสู้ไฟกับเขาแล้วครับ โอเค อย่างนี้จะถือว่า safety นะเพราะมันมีบล็อกด้านล่างอยู่นะครับ โอเคอ้าวเขาให้ขึ้นครับ <laughs> กดผิดเองครับแต่เนียนนะครับว่าเราจะขึ้นนะครับนั่นไงครับขึ้นนะครับนั่นไงครับขึ้นเนี่ยไม่ใช่ นะผมมาเนี่ยไม่ได้จะมาไฟอย่างเดียวนะครับยิงด้วยนี่ครับ เป็นคนมีอุดมการณ์ในการยิงนะครับ โอ้ อันนี้ครับสร้างฐานที่มั่นให้ตัวเองนิดนึงนะครับ เดี๋ยวโดนสอยและงานหยาบอุ้ยแหลกแหลกกระตุกครับ แหลกนี่ต้องใช้กับเซิร์ฟเวอร์ครับกระตุกนี่ใช้กับคอมพิวเตอร์ โอเค เผยหน้าแกออกมาซะดีเดียว วัดเดีย นี่ถ้าฉันลองใช้ squid สักอันมันจะเป็นยังไงไหม โอ้ใช้ได้เหมือนกันนี่ โอ้ไม่เร็วไม่เร็ว ตูม ง้อไม่เบา นั่นแหละ หวัดดีจ้า นั่นแหละครับลูกดอกหนึ่งครับอ๋อ นะอยู่ด้านหลังครับหลบหลังเสาไม่ดีนะแจ๊ รู้สึกว่า เราต้องไปไฟกับเขาจริงๆเลยนะแต่ ของเนี่ยไม่ดีเลยว่ะ เอาก่อนครับเผื่อผมเดทเขาจะได้ไม่ได้ยา EXP ผมไปครับ นั่นไงเหลือ2คน ผมกับเขาคือผู้ตัดสินแล้วครับว่าใครจะชนะ ผมอยากชนะสักเกมหนึ่งอะ เพื่อท่านผู้ชมอ้าวสวัสดี เฮ้ยจบ ไอเวนเอ้ย <laughs> เริ่มลงแล้วเริ่มขึ้นแล้วขึ้นเลยนะครับ นี่เป็น ตัดไม้เร็ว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 โอเค ไม่เป็นไรครับเรายังมีหินอีกกองนึงครับ หมดนี้ยังมีหินต่อครับ โอเค รู้สึกอยากตัดไม้ส่วนนี้ทิ้งนะครับเพราะว่ามันเละเหลือเกินเหลือธนูอยู่17ดอกเองอะ ต่อเพิ่มดีกว่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บครับนี่เป็นแบบนี้ดีกว่าจะได้เห็นเขาหลายๆมุมครับจะได้ Happy New Year เขาได้ครับ and the Happy New Year I'm fine to where I muscle เอ้ามันหายไปไหนแล้วเนี่ย สวัสดีครับ เอ้าเขาหายเลยอ่ะ นั่นไม่ไหวแล้วครับไม่ไหวแล้ว ทำลายที่ยืนเขาครับ นั่นแหละ ยิงครับยิงครับเกือบจบแล้ว นั่นแหละ ยิงครับยิงรัวๆครับ ที่ยืนเขาเกือบหมดเลยครับ เฮ้ยจุ๊บ นั่นแหละ เฮ้ยจุ๊บ บุกเลยครับ รับประทานแอปเปิลทองก่อนจะบุกไฟกับเขาครับ สวัสดี เรียบร้อยชนะ I am the winner สวัสดี สวัสดีนายแชมเปี้ยนนายนี่เก่งเหลือเกินโอเคครับขอจบเพียงเท่านี้นะครับนะเป็น Lucky Ball เอ้ย Lucky Ball นะครับครั้งแรกที่ผมภาคภูมิใจมากนะครับคือความภาคภูมิใจที่มีนะครับโอเคเราก็จบกันเพียงเท่านี้นะกันนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบ ลองมากจัง NPC สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ